สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเราจะมาฝึกเสริมทักษะการอ่านการเขียนบัญชีคำพื้นฐานป .หนึ่ง กันต่ออีก สิบห้า คำค่ะ วันนี้นะคะเราอยู่ในหมวดของจอจาน ฉอฉิ่ง แล้วก็ชอช้างนะคะ เดี๋ยวเรามาเริ่มที่คำที่หนึ่งกันเลยค่ะ คำแรกค่ะ เจ็บ จอเอะบอเจ็บ สระเอะมีตัวสะกดนะคะคำนี้ คำที่สองเจอ จอเออเจอ คำที่สามเจ้า จอเอาเจ้าไม่โทเจ้า คำที่สี่เจาะ จออเจาะ คำที่ห้าแจก จอแอกอแจก คำที่หกแจกัน จอแอแจกออะนอกัน แจกัน คำที่เจ็ดใจ จอไอใจ สระไอไม้ม้วนนะคะ คำที่แปดค่ะ ใจดี จอไอใจดออีดี ใจดี คำที่เก้าค่ะ ฉัน ตัวฉันนะคะ ชออะนอฉัน คำที่สิบ ฉีด ชออีดอ ฉีด คำที่สิบเอ็ด ชก ชอโอกอชก สระโอนะคะ สระโอลดรูปค่ะ คำที่สิบสอง ชน ชอโอนอชนค่ะ รถชนแบบนี้นะคะ คำที่สิบสาม ชนะค่ะ เวลาที่เราเขียนคำอ่านนะคะ ก็คือชออะชะนออะนะแบบนี้นะคะ ชนะนะคะ เด็กๆลองฝึกเขียนดูนะคะ ชนะค่ะ คำที่สิบสี่ค่ะ ชมพู่ ชอโอมอชม พออูภูไม่เอกผู้ ชมพู่ค่ะ คำที่สิบห้า ชวน ชออัวนอชวน ครบแล้ว สิบห้า คำ เรามาอ่านอีกครั้งหนึ่งนะคะ เจ็บ เจอ เจ้า เจาะ แจก แจกัน ใจ ใจดี ฉัน ฉีด ชก ชน ชนะ ชมพู่ ชวน เด็กๆลองฝึกอ่านฝึกเขียนดูนะคะ แล้วให้คุณพ่อคุณแม่นะคะ ช่วยตรวจดูว่าเรานั้นอ่านได้หรือว่าอ่านไม่ได้นะคะ เด็กๆลองฝึกดูค่ะ